สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุดินนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย แปลว่าเราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะคะ ธาตุดินก็คือราศีกันนะคะ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้นะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน ดูเป็นแนวทาง เป็นแง่คิดจะดีที่สุด ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มารับชมรับฟังกันเลย ใบแรกก่อนนะคะ ชาวธาตุดิน The Wheel นะคะ The Wheel of Fortune ความหมายหมอจะพูดตามไพ่เลยนะคะ เช่นหมอพูดแบบนี้เลยว่า ถ้าใครคือคนที่ใช่ ก็จะต้องหมุนวนกลับมาเพื่อให้ได้เริ่มต้นกันใหม่ สานต่อกันใหม่ จะไปรอดหรือไม่รอด มันก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วย และขึ้นอยู่กับนะคะบุญวาสนาเราด้วย แต่ถ้าไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าถ้าใช่ก็คือใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่แปลว่ามันต้องจบกันไปนะคะ เพราะว่าไพ่วิวนี้มันมันหมายถึงกงล้อแห่งโชคชะตา ก็คือโชคชะตานั่นแหละค่ะ กรรมมาจักรก็คือบุญธรรมกรรมแต่งนะคะ แล้วก็นะคะดาวพฤหัสก็คือการหมอพูดเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไป ถ้ามันไม่ใช่มันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ หมายถึงกับตัวเรา มาดูความรักธาตุดินที่ผ่านมาเงียบเนาะ ธาตุดินนะคะหนึ่งนะ ความสัมพันธ์นี้หมอพูดเลยว่ามีใครที่กักความสัมพันธ์ เขากักความสัมพันธ์นะ บางท่านนะสิบเหรียญเนี่ย บางคนอาจจะอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว หรือคุณคบกับเขานะคะ บางคนนะเกินนะสี่ปีอ่ะอย่างเงี้ยก็ได้นะสี่ปีเจ็ดปีหรือไม่ก็สิบปี หมายถึงการคบการคุย จนเราได้รู้จนเราจนเราได้เรียนรู้เขากับเรารู้จักนะตรงนี้หรือไม่คนคบนานๆเราก็คงคาดหวังเห็นไหมคะบ้านคือครอบครัว คาดหวังที่จะเป็นครอบเป็นครัวคาดหวังอนาคตกับเขาแน่นอน แต่ความสัมพันธ์นี้หมอว่าคุณดูแลเขาดีนะ เอาใจใส่ดูแลดีให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเงินทอง หรือสิ่งต่างๆนะคุณเอาใจใส่ไหมคะคนนี้ก็ตอกเหรียญแปลว่าความเอาใจใส่เขาเห็นไหมนะคะทำทุกวันแต่เขามากกว่าที่จะกักความสัมพันธ์ บางคู่อาจจะเป็นสภาวะที่อยู่ไกลด้วย หรือสองถ้าอยู่ใกล้ก็แปลว่าความสัมพันธ์มันไม่อาจเติมเต็มบางสิ่งบางอย่าง หรือมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งก็ได้ค่ะนายถือดาบเนี่ยอารมณ์ไม่ดี บางคนไม่ดีใส่เราอารมณ์พูดตรงเกินไปแรงเกินไป แต่ที่ได้มาคือความรักนะคะ มันไม่อาจอยู่ได้ คุณหันหลังให้ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณทุ่มเทแล้วนะ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังนะคะ ตอนนี้ถามว่าคุณนิ่งไหม คุณนิ่ง คุณเป็นสเต็งรักตัวเองมาก คุณอยากได้ความรักที่เปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีงาม ช่วงนี้ธาตุดินอาจจะชอบไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม อยากได้ความรักที่ศีลเสมอเราได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูที่ผ่านมานิดนึง ธาตุดินนะคะ อาจจะคุยกับธาตุดินด้วยกันเองเนาะ กันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกพฤษภลัคนาพฤษภธนูลัคนาธนู สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ ใบแรกเลย The Empress หมอเขาอ่านไพ่รวดเดียวนะคะ เด็กถือถ้วยบางคนอายุที่แตกต่าง เก้าไม้เท้า หกดาบ Hermit ชาวกันลัคนากันหนึ่งถ้วยนะคะ สี่เหรียญขึ้นมาสองรอบและ Knight ถือเหรียญ สิบดาบ ห้าดาบ นะคะ เด็กถือเหรียญ The Judgment อย่างที่หมอพูดไปแล้ว บางคนเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางคนอาจจะเป็นแค่คู่วิบาก ที่จรมาเจอกันนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ต้องจบกันไปนะคะ ตรงนี้ หรือบางคนก็คือ หนึ่งนะคะ คุณเป็น Empress แน่นอนละ หมอมินเชื่อว่า เชื่อตามไพ่หมอนะคะ หมอก็มีหน้าที่อ่านไพ่ คุณดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆ ให้ใจ ให้ความรัก ให้ความซื่อสัตย์ ให้ความทุ่มเท ทั้งที่เราเป็นควีนเหรียญอย่าลืมนะคะ เรามีเงิน มีงาน มีอะไรที่มั่นคง ทำไมเราต้องมาแบบ เอ้ย นั่งผิดหวังกับความรักที่เขาไม่ได้ใส่ใจเรานะคะ ที่ผ่านมาหนึ่งอาจจะเป็นปัญหาความขัดแย้งไม่เข้าใจ ห่างเหินตีตัวออกห่างของเขา นะพอคุณไปเหมือนเขาก็วนกลับมาไม่รู้กี่รอบ เป็นความรักที่เขาอาจจะกักความสัมพันธ์ แต่ไม่ให้ความชัดเจนกับเรา นะคะ พอมีปัญหาแล้วคนนี้เขาเลือกที่จะงีอ่านิ่งเงียบห่างไป หรือบางคนความห่างไกล เรื่องงาน เรื่องเงินไปโฟกัสเรื่องที่ประสบความสำเร็จ นะหกดาบมันอ่า มันว่างเปล่านะคะ คุณทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่รู้ให้เยอะแยะมากมาย แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง หรือหนึ่งถ้วยมีคนเข้ามาแจมในความสัมพันธ์เราเนาะเขาดึงใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกคุณหนักคุณเหนื่อย คุณเคยเสียใจนะ เพราะว่าคุณเคยทุ่มเทมา คาดหวังที่จะเป็นอนาคตคบกับเขามาก็ต้องนานนะคะ อ่ะมาดูกันปัจจุบันดีกว่านะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่เงียบนิ่งไปนะคะ ของชาวธาตุดินเขาเป็นไงบ้าง ใบแรกเลยไนท์ถือถ้วยนะคะ เอ่อหมอว่าเขามาง้อคุณนะ หรือกำลังคิดวางแผนอยากจะง้อกำลังคิดก็ได้อ่านใบแรกขึ้นมานะคะ Hermit เขา Hermit เนี่ยนะคะ เวลานิ่งเงียบไม่ได้แปลว่าไม่นึกถึงนะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ บางคนคุยกับคนอายุน้อย Emperor ราศีเมษลัคนาเมษบางคนคุยกับคนทางไกลหรือไม่ก็ต่างชาติ ต่างอายุต่างศาสนากับเรา Knight ถือดาบบางคนอาการเหวี่ยงวีนใส่กันนะคะ ไพ่ตรงนี้หมอเห็นว่าเขาอยากคุยกับคุณอยู่นะ แอบสืบแอบส่อง ใจลึกๆเขาก็อยากรื้อฟื้นกับคุณนะ คนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ Emperor เนี่ยชอบสั่งชอบบอกตีกรอบให้ผู้อื่น นึกถึง แต่ไม่รู้จะไปถึงไหมเพราะว่าเพราะอีโก้นี่แหละค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ ตรงนี้หมอมินว่าคุณกับเขาน่าจะเคยคบกันนะคะ ใช้เวลาคบกันมายาวนานบ้าง หรือคุณเคยอบอุ่นและเติมเต็ม ตรงนี้เขาคิดนะคะ ว่าคุณมั่นคงกับเขาใจลึกๆเขาก็อยากคุยกับคุณ แต่ถ้าบางท่านนะคะที่เอ่อเขาไม่ได้ใส่ใจเรามากพอคุณดูดีนะ เขาอาจจะโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องประสบความสำเร็จของเขามากกว่า อันดับหนึ่งของเขา อันดับสองคือปล่อยเราไว้ห่างเราไปไม่ได้มาใส่ใจเรามากมายเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้จติกนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล แทมแลนธนูลัคนาธนู หมอมินว่าเขาก็ยังมองภาพเห็นคุณอยู่นะ มองภาพคุณ มองภาพสิ่งเดิมๆ เก่าๆ ก็ยังเป็นคุณ มาถอดใจดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าเขาห่างกันไปนานจบไปนาน ถ้าเขาไปเริ่มต้นดีลกับคนใหม่ ไปมีแฟนแล้วครอบครัวแล้ว อันนี้เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ หมอว่าคุณอยู่ได้ละ คุณเข้มแข็งคุณมูฟละ คุณไม่ได้แปลว่าคุณจะทุกข์เพราะคนนี้นะคะ คุณคิดว่าเออใช่ก็ใช่ ถ้าไม่ใช่เหมือนวิวอะ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไปมากกว่า อืม อ่ะ นะ มาดูความคิดที่เขามีต่อชาวธาตุดินนะคะ ในหัวข้อนี้นะ นะคะ The Judgment แสงทองส่องอำไพศาสตร์ส่องมาดอกไม้ก็ผลิบานความหมายคือ ใจลึกๆนะคะ หมอพูดถึงใจลึกๆ บางคนนึกได้นะคิด แต่ไม่ทำก็มี แต่อันนี้หมอถอดใจให้นะคะ ลองดูนะ เขาเขาก็อยากรื้อฟื้นกับคุณแหละ บางเรื่องบางอย่างยังยังนึกถึงคุณอยู่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะคะ ความรักบางคนอาจจะอยู่ไกลกันไหม หรือความความรักนี้มีคนที่รู้สึกว่าพยายามมาเยอะละ เขายังอยากมีคุณไว้นะคะไพ่ The Chariot เนี้ยเขาก็มองแต่ดีเลย์นิดนึงนะสามไม้เท้ากำลังคุ้นคิด คิดทบทวนอะไรบางอย่าง เขาคิดว่าคุณคือแฟนคือครอบครัวหรือคนที่มั่นคงกับเขา ใจลึกๆเขาเขาอยากมีคุณไว้นะคะ หมอพูดเลยว่าคุณเคยทุ่มเทดูแลมั่นคงกับเขา ไม่มีใครที่มั่นคงกับคุณคบกับเขาได้นาน ดูแลเขาหรืออบอุ่นและเติมเต็มให้เขาก็ได้นะคะจติกนะอันนี้ชาวตุลลัคนาตุล หมอมินว่ามีคนที่เกิดการเปรียบเทียบชั่งใจตกตะกอนความคิด คนคนนี้ยังคิดถึงคุณค่ะ หมอพูดอ่านตามไพ่ของหมอนะ ยังคิดถึงคุณนะคะ The World นะคะ ตรงนี้นะ มันสิ้นสุดแล้วกระโดดออกมาด้วย The Sun คุณนี่แหละค่ะ คือความสมบูรณ์ความสุขมันสิ้นสุดแล้วไม่มีใครใช่และดีที่สุดเท่าคุณหรอกนะคะ เขารู้ว่าคุณคือคนที่ใช่แหละนะคะ Magician นะคะแปดดาบ ความความรู้สึกที่ผ่านมาเขารู้ว่าคุณเคยเอาใจใส่ดูแลเขาดี บางคนไม่คุยกันปิดกั้นมีกำแพงกันไปหรือเปล่า นิ่งเงียบได้แต่คิดถึงแต่ไปไม่ถึง หกไม้เท้าห่างกันออกมานานหรือเปล่าไพ่ใต้สำรับเห็นไหมคะ เขายังคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา คุณเป็นควีนเหรียญอยู่ตรงนี้ ส่วนเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เพียงแต่คนละสำรับ แต่ว่าความหมายที่หมอจะบอกคุณคือ เราใจนะคะ เอาง่ายๆเลยใจยังสื่อถึงกันได้นะคะ ยังนึกถึงกันเพียงแต่เราไม่อยากทำอะไร ลุกขึ้นมาจัดแจงอะไร ปล่อยให้เวลาผ่านไปมากกว่า แต่ถ้าคุณยังยังอยากมีกันและกัน ลองหันหน้าเข้าหากันพูดคุยเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะ สองถ้วยมีโอกาสกลับมาคืนดีหรือเริ่มต้นดีลกันใหม่ได้ หมายถึงถ้าเรายังอยากมีกันและกันนะนะอ่ะทีนี้หมอขอดู action นะคะนะคะ action เป็นยังไงบ้างนะคะ ปักแรกนะคะของธาตุดินหัวข้อนี้นะนะคะ เอ่อชาวธาตุดินบอกว่าความรักของเราต้อง ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะเท่าเทียม ให้และได้รับพอๆกันไม่ว่าคุณจะทุ่มเทให้ความรักให้ความจริงใจซื่อสัตย์เอาไม่เอาละคนที่เฉยเมยไม่เอาละคนที่เย็นชาไม่เอาละคนที่เห็นเราไม่มีค่าไม่มีตัวตนอะไรพวกนี้คุณไม่อยากได้ละ ลองคบดูนะคะคบนานๆก็ไม่มีตัวตนไม่เห็นความสำคัญของเราคุณตาสว่างนะคะเอาง่ายๆเนี่ยมาตรฐานของคุณมีแล้วในใจคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งดาบคุณต้องการการเริ่มต้นใหม่อย่างน้อยก็คือเริ่มต้นกับตัวเอง นะคะถ้าเขาไม่ใช่ก็ปล่อยไปคุณว่าอย่างนั้นพรหมลิขิตนะคะ The Star คุณก็มีความสุขดีอยู่ในพื้นที่ของคุณดวงดาวโดดเด่นมีเสน่ห์คุณมีคนใหม่มาคุยด้วยนะคะบางท่านนะ อ่า นะคะ Emperor นะคะเด็กถือเหรียญ The Judgment นะคะ ดวงมีเสน่ห์ The Lover นะคะ ไนท์ถือไม้เท้า มีคนส่องคุณอยู่นะคะธาตุดิน Strength นะคะ แปดไม้เท้าหนึ่งเหรียญ ไพ่เก้าดาบช่วงนี้คุณเครียดไหมคะนอนไม่หลับไหมหรือถ้าไม่ใช่คุณแปลว่าไพ่อ่านสลับกันแปลว่าเขานะคะตรงนี้นะอ่ะหมอพูดอย่างนี้นะคะ หรือความเกลี้ยกล่อมของใครสักคนที่โกรธหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้นะ หรือคิดเยอะหรือเขาคิดอ่าเครียดหรือคิดอะไรถึงเราก็ได้อ่ะมาดูไพ่พวกนี้ขึ้นมาคือ เนี่ยนะคะหมอมินว่านะคะถ้าใครที่เพิ่งเพิ่งมีปัญหาประเด็นที่นิ่งเงียบหมอมินว่ามีโอกาสได้กลับมาทักทายพูดคุยกันนะคะ ความรักคือการปรับการจูนเข้าหากัน Temperance ไม่ใช่การชอบเอาชนะกันเห็นไหมคะ กระทิงตัวนี้ก็คือดึงดันส่วนตัวนี้ก็จะดันไปทางนู้นแปลว่า ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีเรื่องความข่มกันขัดแย้งมีปัญหาชอบเอาชนะ ถ้าเราอยาก ถ้าเราเอาชนะคนรักของเราเราไม่มีทางชนะเขาหรอกค่ะหมอพูดเลยความรักคือความเข้าใจ นะคะ อ่อนโยน เมตตาต่อกัน ไพ่พวกนี้ขึ้นมาหมายถึงทั้งคู่เลยนะคะ ตรงนี้หมอมินว่ามีการดวงของคุณถามว่ามีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์นะคะ แต่คุณต้องการ คุณคุณมีเสน่ห์นะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณใครก็ได้ที่จะเข้ามา คุณมีมาตรฐานสูงมากๆ เพราะที่ผ่านมาทำให้คุณเสียใจมาเยอะนะคะ คุณเลยรู้สึกว่าใครที่เข้ามาเขาต้องดูแลเอาใจใส่ทำความรักให้เสมอต้นเสมอปลาย เราต้องมีค่าต้องสำคัญนะคะ ตรงนี้ คุณจะเลือกคนที่เข้ามา หมอมินว่านะคะดวงมีเสน่ห์คนเดิมๆ ถ้าไม่ได้มี ถ้าถ้าไม่ได้นานนะ หมอพูดถึงว่ามีเรื่องมีปัญหาเพิ่งไม่นานหมอมินว่าถ้าได้เปิดใจคุยกันสองถ้วยคือหันหน้าคุยกันนะคะ เห็นไหมมีเกณฑ์ได้กลับมาพูดมาคุยมาตกลงบางอย่าง หมอมินว่าเขาเขาก็เลือกคุณนะในความคิดนะคะ เพียงแต่เขาจะ action ไหมเท่านั้นนะคะ เนี่ยมีโอกาสได้รื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆ แถมคุณมีคนใหม่มาด้วยนะ ช่วงนี้มีคนมาจีบมามาคุยกับคุณนะคะมีคนอายุน้อยด้วย สิ่งที่หมอเห็นมีคนสองคนนะคะ นึกถึงนะ เครียดด้วย แต่ไม่รู้เขาจะทำไหมนะคะ ตรงนี้ หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า แต่คุณไม่ได้บอกว่าเออไม่ทำก็ไม่เป็นไร ฉันก็นิ่งเหมือนกัน เห็นไหมคะ ดาบหนึ่งดาบตรงนี้คือการนั่งสมาธิ แปลว่าเรานิ่ง เราเงียบ เราทบทวนละ เราไม่ได้กระตือรือร้นแล้ว เพราะเรา เพราะเราอาจจะเคยรอและเคยเหนื่อยมาเยอะนะคะ หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า ไนท์ถือถ้วย ควีนเหรียญ คิงเหรียญ ไพ่ตีคู่มานะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ หมอมินว่าคุณมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า แปดเหรียญ The Emperor นะคะ ความรักหมอพูดเลยว่านะคะ บางท่านมีคนใหม่มานะคะ มาคุย พูดเลยนะ ถ้าใครคือคนที่บุญ คู่บุญ คู่กรรม ยังไม่หมดจากกันนะคะ มีโอกาสได้กลับมา มาพูด มาคุย มาเคลียร์ใจนะคะ ความรักคือการทำนะคะ ทำ ทำหมายถึงว่าทำคือพฤติกรรมการกระทำที่สม่ำเสมอเอาใจใส่กันนะคะ เออ ไม่ใช่อยู่ๆหายไป อยู่ๆก็มา ก็กลับมา หรือเราไม่มีค่าไม่มีความสำคัญเลย ความรักนะคะ มันต้องมีการวางแผน มันต้องอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้อง balance คู่กัน ให้และได้รับพอๆกันนะคะ ความหมายหมอ หมอไม่รู้นะ มีใครสักคนมาง้อคุณ มันขึ้นอยู่กับคุณ และขึ้นอยู่กับเขาด้วยว่าเขาพยายามแค่ไหน แต่สิ่งที่หมอเห็นคือ หมอว่าคุณมีคนใหม่ๆมาดิวด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ชาวธาตุดิน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ หมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดไลน์ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ